เนี่ยพี่ปอน
It's black and white.
สวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่ในช่อง MaKvit เช่นเคยครับอยู่ในเกม Call of Duty Coldwar นะครับผมซึ่งวันนี้เขาได้เปิด Open Beta นะครับในทั้ง พี ซี และ พี เอส โฟร์ เลยสำหรับคนที่ไม่ได้ Pre-order เนาะเออซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาเล่นเป็นวันที่สองและเออปืนที่ โอ พี ตอนนี้สำหรับผมก็คือ ยู แซด ไอ นะครับนี่ปืนนี้เลยซึ่งผมจะแต่งตามเซตนี้เลยนะครับซึ่งเน้นเอาไว้บุกฐานแล้วรื้อถอนเลยฮะแล้วก็ต่อไปก็เป็นปืน Assault Rifle นะครับเป็นตระกูล เอ เค นั่นเองนี่ผมจะแต่งประมาณนี้เพราะปืนผมยังไม่เต็มเนาะแล้วต่อไปก็คือ perk นะครับ Tactical Mark นะครับเอาไว้การ stun เนาะแล้วก็ Tackle เอาไว้ดูรอยเท้าแล้วก็สับปืนไวนะครับแล้วการ์ดผมจะใช้เป็นการ์ดนี้เพราะเหมือน Overkill ครับใส่ปืนหลักได้สองปืนเนาะเออใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตัวเกมจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลย
Team deathmatch. Show 'em how the C I A does business. We're taking control.
โอ้ยเฮียมาถึงโดนระเบิดเลย
We've fallen behind. We're in the lead.
โอ้ยเฮียแม่ง ก๊อตดีวะข้างบนมาแน่ๆ
เอ๊ะข้างหน้าพี่เลย
เฮ้ยไม่ตายว่ะ ปอน พี่ฝากด้วยสวย
ตายแล้ว
มันต้องเล่นสายแคมป์ว่ะเออ
แบบอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยให้หลังมา ปืนเร็วว่ะ
ดู นี่ไงพี่ปอน
เยอะ
Enemy frag grenade.
อืม
They're gone.
โห Top and the Form กูต้องมาแล้วว่ะ
Lethal out. Field mark out.
มันแคมป์อ่ะ
อืม เล่นลำบาก
เฮีย มันไม่เล่นกับเราเลย
<laughs> มาไม่แคมป์เลยพี่
เยี่ยมปอน
โอ้โหมาไม่ได้
อุ้ยหลัง
Enemy spy plane inbound.
Good hit, good hit.
Multiple hostile spy planes detected. Enemy R C X D detected.
ไอ้เหี้ยเหี้ยรถรถระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย
มีอะไรบอลที่มา
กูเจอกันชีพแล้ว
Requesting attack chopper overhead.
บอกเลยว่า บีลองโปรอ่ะ
เย้ยิงไม่โดนได้ไงวะพี่
ไม่รู้ ตอนนี้กูไม่รู้ เอาแล้วกูตายตลอดแล้ว มันยิงปืนกูทิ้งเลยอ่ะ
ไป
Fuel reserves at fifty percent.
เฮ้ย
Fire burn is vanished.
พ่อพ่อเกินไม่ใช่พ่อเกิน
Enemy R C X D detected.
โอ้โหเฮียรถอีกแล้วอ่ะโดนรถตลอดเลยว่ะ รถแรกแจกแถมว่ะ
Hostile spy plane established overhead. Hostile R C X D in your A O.
โอ้โหโดนตบ
เออตกใจหมด บอกเลย
พอคุณล่วงไปเสร็จแล้ว
เห็นแล้วแต่ยิงไม่ทันพี่ ไม่ได้
Hostile counter spy plane established above.
อ้าวเฮียกูสัตว์จะยิง
Throwing granate.
Enemy spy plane inbound.
พี่หาคนไม่เจอปอ
เออของหายไป
ตายเลย มันออกไปยังวะ เฮ้ย พอกูได้ยิงใครบ้างยังวะ
Multiple enemy spy plane contact. We're ahead. Maintain current posture.
อืมเลย
T A C off. Get a spy plane on station above.
Shot out.
Sentry turret ready to deploy.
Artillery standing by.
โอ้บึ้มเบ้า
Great job, C I A. No muss, no fuss.
โอเคสี่สิบตัวอีกแล้วปอน ก็จบกันไปแล้วนะครับ การเล่น Call of Duty Coldwar นะครับผมใน Open Beta สาม วัน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนาะซึ่งวันที่ สิบเก้า เป็นวันสุดท้ายนะครับผมทั้งแพลตฟอร์ม พี ซี และ พี เอส โฟร์ เลยใครที่ชอบเล่นก็ลองไปโหลดเล่นดูนะครับผม ซึ่งตัวเกมนี้บอกเลยว่ามันมากนะครับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้MaKvitด้วยนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆของMaKvitนั่นเองนะฮะแล้วสามารถพูดคุยได้แฟนเพจลิงก์ Facebook ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะทักมาใน inbox ก็ได้นะครับ วันนี้MaKvitขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย